หลังเสริมอกมาสายปาร์ตี้กินเหล้าได้ตอนไหนคะเฮ้ย นี่คุณจะไม่หยุดกินหน่อยซะเลยเหรอเนี่ยหลังผ่าตัดยังอยากจะกินอีกเหรอ แทนที่จะแบบถือโอกาสงดเหล้าไปเลยไง ไม่ไหวดูแล้วนะโอ้ยสายปาร์ตี้นะฮะจะให้ทนได้ยังไงจริงไหมนะครับก็บอกเลยนะฮะว่าถ้าคุณเป็นสายปาร์ตี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่านะบางทีตอนที่กินเหล้าไปแล้วมันเมา นะแล้วคุณก็ไปเผลอกินอะไรไม่รู้นะ นะคิดเอาเองกินอะไรนะเออนะมันก็ไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่านะพอมันไม่สะอาดเนี่ยบางทีมันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าตัวซิลิโคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่ พอแผลคุณยังไม่หายดีแล้วคุณกินสิ่งสกปรกเข้าไปนะมันไม่รู้สะอาดหรือเปล่าเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีอาการอักเสบติดเชื้อขึ้นมาได้นะแต่ถ้าทำพวกจมูกทำตาอะไรอย่างนี้ยังพอทุเลานะกินได้เร็วกว่า นะแต่หน้าอกก็ต้องระวังมากนิดนึงเพราะว่าสิ่งแปลกปลอมชิ้นใหญ่ก็อย่างเงี้ยเนาะอืมเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะกินเหล้าหลังจากการที่เสริมอกเนี่ยแนะนำว่าหลังสองเดือนไป นะปลอดภัยกว่านะครับ